สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สี่ มกราคมปี หกหก นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด สี่ กับ หนึ่ง นะ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า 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 แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด สี่ แปด ห้า แปด หก จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสี่สี่แปด ห้าแปดแปดห้า ถ้าจะเอาหนึ่งกับแปดก็ได้นะ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะ สี่ก็สี่ศูนย์สี่สองสี่หกสี่แปด สามตัวก็หนึ่งสี่สอง แปดห้าสี่ หนึ่งห้าสี่ สองห้าสี่ สำหรับเลขคู่ก็ สี่แปดสอง หกแปดสี่เนาะ เลขคี่ก็สามหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังเด้อ ถ้าเลขแนวนอนก็ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง ห้าแปดสี่เด้อ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่สองนะ โชคดีทุกคนค่ะ จับคู่เอาแล้วมันง่ายดีเนาะ ไม่ต้องหมดเงินเยอะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่มันมาอย่างนี้จับคู่เด้อนี่ ให้จับเอานี่ ไม่รู้เราจะจับถูกหรือเปล่า นี่สำหรับเมื่อคืนนี้ที่เราไม่ได้ทำไม่ได้ลง สำหรับคืนนี้ โชคดีทุกคนนะคะ สี่แปดห้า ห้าแปดสี่เด้อ หนึ่งสี่สอง ห้าแปดสอง โชคดีทุกคนค่ะ